นี่คือความในใจจากคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณค่ะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่ เลื่อนผ่านไปเลย เพราะนี่คือการ random นะคะอ่ะสับสดๆกันเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะ มาตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิกันนะ มาดูกันว่า คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ ความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณ คืออะไรนะคะ ใครที่รู้สึกว่าจิตใจไม่เป็นสมาธิเลยเหมือนกับว่าไม่น่าจะใช่พลังงานของคุณ เลื่อนผ่านไปเลย ส่วนใครที่แน่วแน่ตั้งใจว่านี่แหละคือคำทำนายของคุณ และพร้อมจะยืนยันและรับพลังงานนี้อยู่ฟังด้วยกันนะคะดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่หรือนึกถึงอยู่เนี่ย เขามีความในใจอะไรที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณ ที่ลึกๆเนี่ยเขารู้สึกแต่เขาไม่ได้พูดออกมาอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร ดูจากพลังงานเนาะ เหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคุณนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาอยากจะรู้ อยากจะเห็น อยากจะ ติดตามทุกช่วงชีวิตของคุณแหละ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณมาก อยากเห็นชีวิตของคุณมีชีวิตที่ดี มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะ แล้วก็อยากเห็น คุณสดใส คุณร่าเริง คุณแจ่มใส ต้องบอกว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่หรือคิดถึงอยู่ เขาส่องคุณตลอดเวลา เขาติดตามตามติดชีวิตคุณตลอดเวลา บางครั้งบางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาแบบ ไม่สนใจชีวิตคุณก็จริง แต่จริง ๆ แล้วเขาสนใจ นะ แต่เขาแค่ไม่ได้บอก หรือเขาอาจจะทำทีท่าเหมือนไม่สนใจคุณเลย แต่จริง ๆ แล้วเขาส่องคุณอยู่ เขาตามติดชีวิตคุณอยู่นะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกหน่อยค่ะ อะไรอีกที่เป็นความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณ อุ้ย ดูจากพลังงานคือต้องบอกว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือเขารักคุณนะ เขารักคุณและเขาก็อยากเห็นคุณมีชีวิตที่ดีมากๆด้วย อยากเห็นคุณมีความรักที่ดี อยากเห็นคุณมีความสุข อยากเห็นคุณมีรอยยิ้ม อยากเห็นคุณมี ความร่าเริง มีความแจ่มใส อยากเห็นคุณมีความสุข แล้วลึกๆต้องบอกว่าเขารักคุณมากนะเขารักคุณมากแล้วเขาอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต นะอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต บอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่คนที่คุณนึกถึง เขารู้สึก ดีกับคุณมากๆ รู้สึกรักคุณมากๆ และ ยังคงติดตาม แล้วก็อยาก มองคุณไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ใครรักเขานายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อ